อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ 641 ใช้เลเวล B บำรุงต้นไม้ ฟุ่มฟุ่ม ผู้คนร่วงจากยานกลายเป็นอาหารของต้นไม้เพลิง ต้นไม้เพลิงเมื่อได้รับสารอาหารมหาศาล ก็ให้กำเนิดลูกปีศาจโทรกว่า 70-80 ตัวในคราวเดียว เห็นฉากตรงหน้าในหัวใจของฉินเฟิงเต้นครึกโครมด้วยความโกรธ ผู้ใช้พลังเลเวล B ก็โกรธเกรี้ยวไม่แพ้กันตวาดลั่นออกมา แกขัดขวางพวกเราฉินเฟิงถึงแกจะเป็นเจ้าหน้าที่ของพันธมิตรมนุษย์ แต่ถ้าให้พูดโดยรวมก็ไม่ต่างจากเม็ดงาเม็ดหนึ่งเท่านั้น ดันกล้าอวดดีต่อหน้าพวกเราล้างตารอไว้ให้ดีเถอะ ในครั้งหน้าฉันจะไม่เอามนุษย์เป็นๆมาอีกแล้ว แต่จะฆ่าพวกมันก่อนแล้วขนมาเป็นศพเดี๋ยวจะได้รู้กัน ได้ยินประโยคนี้ความโกรธของฉินเฟิงก็ไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป ไม่หรอกคงมาไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉันจะไม่ให้โอกาสแกอีก ฉินเฟิงตวาดน้ำเสียงเย็นชา ไอ้ที่บอกว่ามาไม่ได้นั่นมันแกมากกว่ามั้ง ฉินเฟิงต่อให้แกแข็งแกร่งแค่ไหน แต่จะสามารถรับมือกับการโจมตีของเลเวล B หลายคนพร้อมกันได้หรอ วันนี้จะเป็นวันตายของแก ช่วงเวลานี้เลเวล B ที่ถูก teleport ไกลออกไปได้กลับมาแล้ว ทั้งหมดร่วมมือกันล้อมรอบฉินเฟิงกับไปหลี กลิ่นอายสังหารคละคลุ้ง ตอนนี้ไปหลีไม่ได้ขัดขวางพวกเขาอีกต่อไป ดังนั้นเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ฝั่งตนมีคนเยอะกว่ามาก ความมั่นใจเลยยิ่งเพิ่มพูน อย่างไรก็ตามฉินเฟิงกลับเอ่ยออกมาแค่สั้นๆ ในเมื่อพวกแกชอบการบูชายัญนัก ถ้างั้นทำไมไม่ใช้ชีวิตตัวเองบูชายัญซะล่ะ สิ้นเสียงมีดรูนสีทองในมือฉินเฟิงได้หายวับไป ถูกเก็บกลับเข้าสู่พื้นที่มิติ จากนั้นหมวกเกราะชิ้นหนึ่งได้ปรากฏขึ้น สวมทับบนหัวเขา หึงหึงคล้ายปรากฏกลิ่นอายอะไรบางอย่างส่งออกมาจากร่างของฉินเฟิง แม้เสื้อผ้ากางเกงรองเท้าถุงมือหรือหมวกเกราะที่เพิ่งสวมทับเข้าไป เห็นได้ชัดว่ามันเป็นแค่ชุดต่อสู้ธรรมดาธรรมดา แต่กลับให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง วินาทีต่อมาในมือของฉินเฟิงเรียกอาวุธขึ้นมากุมอีกครั้ง แต่คราวนี้อาวุธกลับเป็นสีดำสนิท ทั้งยังสาดแสงสีดำม่วงตลอดเวลา ไม่ว่าจะมองด้วยตาเปล่าหรือใช้พลังสมาธิ กลับไม่สามารถเพ่งมันได้อย่างชัดเจน คล้ายกับว่าตัวมีดกำลังสั่นสะเทือนตลอดเวลา ตูม กลิ่นอายกวาดออกทุกทิศทางเมื่อสวมใส่เกราะศักดิ์สิทธิ์ความเร็วของฉินเฟิงเพิ่มพูนขึ้นเป็นอย่างมาก กระทั่งเลเวล B กลุ่มนี้ถึงแม้พวกเขาจะตรึงสายตาบนร่างฉินเฟิงมาก่อนแล้ว ทว่าตอนฉินเฟิงเคลื่อนไหวพวกเขากลับไม่สามารถมองเห็นมันได้ ภายใต้แสงและเงาที่วูบไหวไม่มีทางที่ผู้คนจะทันตอบสนอง กลุ่มเลเวล B ที่ก่อนหน้านี้ยังหยิ่งทะนงก้าวร้าว บัดนี้หัวใจกระตุกวูบเร่งเร้ากำลังภายใน เปิดใช้งานโล่ปราณกำลังภายในทันที กระทั่งบางคนถึงกับหยิบโล่ใหญ่มาถือในมือ เลเวล B เหล่านี้ล้วนมาจากกองกำลังมืด แถมยังค่อนข้างมีชื่อเสียงพวกเขาล้วนฝึกฝนเทคนิคคู่ขนาน ส่งผลให้มีความแข็งแกร่งทางกายภาพค่อนข้างสูง ครอบครองสุดยอดพละกำลัง ดังนั้นอาวุธที่พวกเขามักจะใช้ก็คือโล่แบบนี้ แน่นอนว่าไม่ได้ใช้ป้องกันอย่างเดียว แต่ยังสามารถใช้มันทุบตีผู้คนได้อีกด้วย ช่วงเวลานี้เหล่าเลเวล B ที่กำลังสับสนห้วงอารมณ์แตกต่างกันไปต่างๆนา ยังไม่ทันเรียกสติกลับคืนโดยสมบูรณ์ ร่างร่างหนึ่งก็ปรากฏกายขึ้นหน้าพวกเขา แทบไม่มีเวลาให้ตั้งสติคิดหนึ่งมือวูบไหวรวดเร็วปานสายฟ้าฟาด ตามด้วยเสียงสายลมหวิว แรงกดดันดั่งขุนเขาไท่ซานบดขยี้ลงมา โปง บังเกิดก้องกังวานร่างตรงข้ามชายคนนั้นหยุดเคลื่อนไหวอย่างกระทันหัน เปิดเผยรูปโฉมออกมานั่นมันฉินเฟิงไม่ใช่หรอ ช่วงเวลานี้ฉินเฟิงกุมมีดลายดำม่วงไว้ในมือเขา ฟันลงบนโล่ กำลังภายในมหาศาลที่เคลือบอยู่บนโล่ถูกฉินเฟิงทลายลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นโล่ขนาดใหญ่ใบนี้ก็เริ่มเกิดรอยปริร้าวแตกระแหงไม่ต่างจากใยแมงมุม ในสายตาของเลเวล B แสดงออกชัดว่าไม่อยากจะเชื่อเบิกตากว้าง อึ้งงันไม่ทันขยับตัว ตายซะ ฉินเฟิงวาดมือออกไปมีดกษัตริย์ครามฉบับดัดแปลงใหม่ส่งเสียงหึ่งหึ่งตัดเข้าใส่ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล B เพลง โล่ปราณกำลังภายในแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยง ตรงข้ามกับฉินเฟิงสองแขนของชายคนนั้นกำลังร่ายรำอย่างดุเดือด ระเบิดกำลังภายในออกมา พยายามต่อต้านการโจมตีของฉินเฟิง แต่น่าเสียดายที่เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมีดเล่มนี้ ชัวเลือดสาดกระเซ็นแขนข้างหนึ่งถูกสะบั้นออก แขนข้างนั้นร่วงหล่นลงจากท้องฟ้า จมเข้าไปในต้นไม้เพลิงเกิดเสียงสวบสาบก่อนละลายหายไป กิ่งก้านของต้นไม้เพลิงส่ายโอนเอ็นอย่างแรง เห็นได้ชัดว่ามันชอบแขนข้างนี้มาก เปรี้ย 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 บังเกิดสะเก็ดเชื้อไฟหลายครั้ง ร่วงตกลงกับพื้นแล้วกลายเป็นลูก โทรแรกเกิดแต่บนท้องฟ้า การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปฉินเฟิงออกไล่ล่าโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆ เมื่อแขนขาดหายไปข้างหนึ่งอีกฝ่ายก็ไม่สามารถเอาชนะฉินเฟิงได้ ฉินเฟิงไล่ตามติดสุดท้ายสบโอกาสใจวงมีดแทงทะลุช่วงท้องของศัตรู หึงหึงมีดกษัตริย์ครามสั่นสะเทือนปากแผลในช่องท้องขยายใหญ่ขึ้น เลือดหลั่งไหลออกมาอย่างต่อเนื่องแรงสั่นสะเทือนบดขยี้ลำไส้และกระเพาะอาหารของเขา ออกแกนี่แกชายคนนั้นอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ฉินเฟิงคร้านจะรอฟังมีดกษัตริย์ครามถูกชักออกมาร่างของเขากระพริบไหวปรากฏกายขึ้นอีกทีจากเบื้องบนหนึ่งเท้าที่อัดแน่นไปด้วยกำลังภายในย่ำเต็มแรงลงบนร่างผู้ใช้วรยุทธ์โบราณที่เพิ่งถูกแทงไป ปัง ดั่งกระสอบทรายที่ถูกทุบผู้ใช้วรยุทธ์โบราณคนนี้ถูกเหยียบร่วงลงจากฟากฟ้าหล่นลงไปในต้นไม้เพลิงต้นไม้เพลิงบังเกิดความสุขสมแตกหน่อออกผลอีกครั้งทั้งยังสูงขึ้นกว่าเดิมถึง10 เมตรเห็นได้ชัดว่าการใช้เลเวล B คนหนึ่งเป็นอาหารบำรุงต้นไม้ มันเทียบเท่าได้เลยกับชีวิตผู้บริสุทธิ์หลายร้อยคนใช้เวลาไม่ถึง3 นาทีฉินเฟิงก็สามารถสังหารศัตรูได้1 คน แต่เขายังไม่ยอมหยุดง่ายๆเพราะเมื่อพูดแล้วว่าจะฆ่าทั้งหมดตนก็ต้องทำตามสัญญาคนจากกองกำลังมืดทั้งหมดในที่นี้จะต้องตาย ร่างของฉินเฟิงวูบไหวอีกครั้งกระโจนเข้าสังหารแข่นฆ่าศัตรู และในบรรดาศัตรูมี3 คนเป็นมือปืนซึ่งสำหรับอาชีพนี้ เมื่อสามารถไต่ไปถึงเลเวล B ได้แล้วพลังสมาธิของพวกเขาจะสูงล้ำเกินกว่าผู้คนทั่วไป ดังนั้นอาวุธที่พวกเขาใช้งานทั้งหมดล้วนเป็นรุ่นพิเศษที่สรรสร้างขึ้นด้วยตัวเองทั้งหมดเล็งเป้ามาทางฉินเฟิงระเบิดอำนาจสังหารพลังสมาธิพลังสะท้อนกลับ ทว่าพลังสมาธิของฉินเฟิงก็ใช่ว่าจะอ่อนแอกว่ามนุษย์ปกติทั่วไปยามมันกวาดออกพลังสมาธิของเหล่ามือปืนพลันถูกแทรกซึมและลบล้างสุดท้ายกระสุนปืนใหญ่สะท้อนกลับ ร่วมมือกันฆ่ามันซะ บังเกิดลมกรรโชกหน้าหวั่นเกรงก่อตัวเป็นพายุทอร์นาโดขนาดเล็กเส้นผ่านศูนย์กลาง3 เมตรทะ เองปรากฏใบมีดสีขาวว่ายวนอยู่ภายใน ตราบใดที่ฉินเฟิงถูกสูบเข้าไปสิ่งที่รอคอยเข้าอยู่คือใบมีดนับล้านที่พร้อมสับเข้าหากันมีดกษัตริย์ครามเอ๋ยจงทำลายมันให้แก่ฉัน มีดกษัตริย์ครามในมือของฉินเฟิงกระพริบไหวรุนแรงกำลังภายในอัดฉีดลงคมมีดก่อเป็นเงาร่างขนาดใหญ่สับสะบั้นพายุทอร์นาโดผ่ามันแยกเป็นสองซี่ ทว่าอาศัยจังหวะฉินเฟิงเบี่ยงเบนความสนใจนี้ปรากฏเลเวล B อย่างน้อย4 คนฉวยโอกาสเข้าประชิดตัวเขา ปิดล้อมฉินเฟิงจากสี่ทิศทาง ตายซะ กระบวนท่าวรยุทธไตรวายุอภิรม กระบวนท่าวรยุทธดาบตัดดารา กระบวนท่าวรยุทธหมื่นทิ่มแทง หลากหลายการโจมตีกระหน่ำเข้าใส่โล่ปราณกำลังภายของที่ปกคลุมฉินเฟิง ปัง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  โล่ปราณกำลังภายในของฉินเฟิงอ่อนโทรมลงอย่างรวดเร็ว ทว่ากำลังภายในจากในกายเขาก็หลั่งไหลออกไปเติมเต็มมันอย่างรวดเร็วเช่นกัน แต่เมื่อเทียบกับกำลังภายในที่ฉินเฟิงมีอยู่แล้ว ไอ้ที่เพิ่งสูญเสียไปมันไม่มีค่าเลยให้กล่าวถึง ไสหัวไป ฉินเฟิงคำรามเกรี้ยวกราดเอี้ยวตัวตัดวาดมีดกษัตริย์ครามม้วนเป็นวง ฟุบฟุบโล่ปราณกำลังภายในของศัตรูพังทลายลงในคราวเดียว ยังไม่พอการกระหน่ำโจมตีก่อนหน้านี้ทั้งหมดยังถูกบดขยี้กำจัดไป แกรก เกราะรูนของคนเหล่านี้รวมไปถึงเกราะในถูกมีดกษัตริย์ครามสะบั้นทำลายทันที เกราะศักดิ์สิทธิ์ของฉินเฟิงกระพริบไหวอีกครั้ง ผลบอกายปรากฏขึ้นเบื้องหลัง1 ใน 4 แกนั่นแหละตายซะ คมมีดสว่างวาบร่างของอีกฝ่ายถูกสับเป็นชิ้นๆ ศพร่วงหล่นลงจากฟ้า ไม่มีใครสามารถเล็ดลอดจากฉินเฟิงไปได้ ฆ่าฆ่าฆ่า บนท้องฟ้าผู้ใช้วรยุทธ์โบราณหลายคนถูกสะบั้นชีวิตจนสิ้น ภายในเวลาแค่10 นาทีมีตัวตนทรงพลังตายมากกว่า6 คน ต้นไม้เพลิงยิ่งได้รับสารอาหารก็ยิ่งเติบโตอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันความสูงทะลุไปถึง 370 เมตรแล้ว ช่วงเวลานี้ยังเหลือเลเวล B จากกองกำลังมืดกว่า 10 คน แต่ทั้งหมดเป็นได้เพียงลูกแกะเฝ้ารอการถูกเชือด เมื่อเรื่องราวดำเนินถึงจุดนี้ ในที่สุดบางคนก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัว ไม่เข้าท่าแล้วหนีกันก่อนเถอะ คิดได้ก็สายไปแล้ว ฉินเฟิงจะปล่อยให้คนเหล่านี้หลบหนีไปได้อย่างไร ทั้งหมดจะต้องกลายเป็นสารอาหารหล่อเลี้ยงต้นไม้เพลิง นี่จะช่วยให้เขาประหยัดเวลามากขึ้น ฉินเฟิงไล่สังหารไม่หยุดยั้ง ตอนที่ 642 ต้นไม้เพลิงกินคน มีไปหลีคอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆต่อให้คนเหล่านั้นมีความปรารถนาแรงกล้าแค่ไหน ก็ไม่มีทางหลบหนีไปได้ สุดท้ายทั้งหมดถูกป้อนเป็นอาหารบำรุงแก่ต้นไม้เพลิง ระหว่างการต่อสู้เรือเหาะของกลุ่มเฟิงหลีได้มาถึงแล้วเช่นกัน แต่ไม่ได้ทำการยิงสนับสนุนออกไป เพราะระดับการต่อสู้ของฉินเฟิงในครั้งนี้ ต่อให้เรือเหาะเสนอหน้าก็คงทำได้แค่ตกเป็นเป้าโจมตี ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ฉินเฟิงกลัวว่าพวกเขาจะตกเป็นตัวประกันของเลเวล B จากกองกำลังมืด ดังนั้นสั่งการห้ามปรามไว้แต่เนิ่นๆ เร็วเข้ารีบไปช่วยผู้รอดชีวิต มากับพวกเราเถอะ พวกคุณยังคิดหลบหนีไปเพื่ออะไร ไปตายในทุ่งล่า หรือได้โปรดมากับพวกเราเราเป็นคนจากเมืองลาวาเดือด กลุ่มเฟิงหลีใช่แล้ว พวกเรามาจากกลุ่มเฟิงหลีพวกเราไว้ใจได้นะ ขึ้นมาเถอะ ท่ามกลางความโกลาหลฝูงชนเริ่มได้รับความช่วยเหลือ และในเวลาเดียวกันนั้นเองสมาชิกของพันธมิตรมนุษย์ ในที่สุดก็มาถึง คนกลุ่มนี้มาช้ายิ่งกว่าเรือเหาะซะด้วยซ้ำ ไม่ทันได้เข้าร่วมการต่อสู้ แน่นอนว่าต่อให้พวกเขาคิดเข้าร่วมการต่อสู้ ก็ไม่สามารถทำได้เช่นกัน เพราะฉินเฟิงใช้เวลาไม่กี่นาทีก็สังหารได้คนหนึ่งแล้ว ดังนั้นต่อให้พวกเขาออกมาตั้งแต่แรกก็ช่วยไม่ได้อยู่ดี แต่ตอนนี้การที่สมาชิกเลเวล B จากทางพันธมิตรมนุษย์ปรากฏตัวขึ้น วัตถุประสงค์ของพวกเขาย่อมชัดเจน เกือบทั้งหมดมองไปยังใต้ต้นไม้เพลิง สายตาจดจ้องอยู่กับปีศาจโทรลาวาเดือด ปัจจุบันมีเพียงฉินเฟิงคนเดียวเท่านั้น ที่สายตาตรึงอยู่กับต้นไม้เพลิงต้นยักษ์ แทบไม่ต้องเสียเวลาคิดเขาสั่งให้ไปหลีถอนตัวทันที ถึงเขาจะรู้อยู่แล้วก็เถอะว่าการบูชายันเลเวล B จะช่วยให้ต้นไม้เพลิงได้รับสารอาหารอย่างมาก แต่เขาก็ไม่คาดคิดถึงขนาดที่ว่าต้นไม้จะเติบใหญ่ได้รวดเร็วขนาดนี้ ปัจจุบันแตกเป็นพุ่มสูงถึง 500 เมตรแล้ว ช่วงเวลานี้เลเวล B ที่ตามมาสมทบสัมผัสได้ถึงแรงกดดันมหาศาลจากต้นไม้เพลิง มหาศาลจนผู้คนยากจะหายใจ ฉินเฟิงคุณไม่เป็นไรใช่ไหม เหอเล่อหมิงกับอีกสองคนเอ่ยถาม พวกเขาต่างจากเลเวล B คนอื่นๆมิได้ออกไปล่าปีศาจโทรในทันที แม้ว่านั่นจะเป็นการสร้างโอกาสร่ำรวยแก่พวกตนก็ตาม แต่ทั้งสามให้ความสำคัญกับฉินเฟิงก่อนเป็นอย่างแรก แน่นอนแม้ปากจะเอ่ยถามฉินเฟิง หากแต่สายตาของทั้งสามกลับเบนตกลงบนอาวุธในมือเขา เจ้าสิ่งนี้คืออาวุธที่สามารถใช้สังหารผู้ใช้พลังเลเวล B ได้ เกรงว่ามันจะไม่ใช่อาวุธธรรมดา แต่คงมิแคล้วเป็นสุดยอดอาวุธเทวะ ผมไม่เป็นไร แต่ตอนนี้พวกเราต้องรีบถอนตัวทันที ฉินเฟิงกล่าว อ้าวทำไมล่ะ เกิดอะไรขึ้น ผมเกิดลางสังหรณ์ไม่ดีขึ้นนะสิ ฉินเฟิงย้ำเตือน สำหรับเลเวล B 3 คนที่มาถึงตั้งแต่แรก พวกเขาทำเงินได้เยอะมากแล้ว อีกอย่างพวกนี้ยังเป็นลูกโทรเลย ไม่จำเป็นต้องกระโจนหาเนื้อชิ้นเล็ก ประเด็นก็คือพวกเขาเองก็บังเกิดความรู้สึกไม่ดีเช่นกัน ดังนั้นเมื่อฉินเฟิงเสนอพวกเขาก็ตอบรับทันที พอพวกเขาจากไปนั่งเรือเหาะของฉินเฟิงทิ้งห่างออกมา จู่ๆก็เกิดการสั่นสะเทือนอย่างฉับพลันในระยะไกล พื้นดินยกสูงขึ้นแอ่งลาวาปะทุเดือดพล่าน วูมมณใจกลางธารลาวาเดือดรากต้นไม้สีแดงเข้มเลื้อยลดขึ้นมาจากพื้นดิน จากนั้นพื้นดินเริ่มถูกทำลายยกสูงขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายลากยาวไปไกลกว่า 2 เมตร และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ยังลุกลามไปถึงเลเวล B จากฝั่งพันธมิตรมนุษย์คนอื่นๆ ที่กำลังออกล่าลูกโทร เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณร้องอุทานแรงสั่นสะเทือน รอบตัวเขาเริ่มรุนแรงขึ้น แรงขึ้นเรื่อยๆ พื้นดินปริแยกเป็นรอยร้าวรากต้นไม้เลื้อยขึ้นมาจากใต้ดิน ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณพยายามหลบหนี แต่เหมือนจะถูกค้นพบถูกรากไม้นับไม่ถ้วนเข้าโอบล้อมโจมตี รัดพันเขาไว้อย่างแน่นหนา เปรี้ยง ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณระเบิดกำลังภายในดิ้นรนขัดขืนอำนาจอันทรงพลังกวาดกระจายไปไกล จนสามารถได้ยินเสียงอย่างชัดเจน การต่อสู้ดิ้นรนดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง แต่กลับไม่มีทีท่าว่าจะสลัดหลุดเลย นั่นหลิวจือ ดูเหมือนว่าฟูเหวินจูจะรู้จักอีกฝ่าย เขาก้าวออกไปแต่ถูกฉินเฟิงคว้าตัวไว้อย่างรวดเร็ว อย่าตอนนี้พวกเราช่วยเขาไม่ได้แล้ว เหลือบมองลงไปอีกที พบว่ารากไม้ยิ่งมายิ่งรัดตัวหลิวจือ พัวพันเขาจนหมดลมหายใจ ก่อนลากศพเข้าหาต้นไม้เพลิง ช่วงเวลานั้นเองลำต้นของมันกลับปรากฏปากใหญ่อ้าออกอย่างกระทันหัน หวือ หลิวจือถูกโยนเข้าปากต้นไม้ปากใหญ่ หุบปิดลงต้นไม้เพลิงมิได้ขยายขนาดใหญ่อีกต่อไป หากแต่รากไม้ของมันคล้ายสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเดิม ดูน่าสยดสยองอย่างถึงที่สุด ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ดูเหมือนว่าคนที่เผชิญกับปัญหาดังที่กล่าว จะไม่ได้มีแค่คนเดียว สามารถเอ่ยได้ว่าผู้ใช้พลังที่บุกเข้ารอบๆและยังไม่ได้หลบหนี ต่างถูกพวกมันเข้าพัวพันทั้งสิ้น บางตำแหน่งอยู่ใกล้ต้นไม้เกินไป ไม่สามารถหลบหนีได้บางคนโชคดีหน่อยที่อยู่ไกลยังคงหลบหนีได้ทัน ฉินเฟิงพวกเราต้องเรียกเลเวล A มาช่วยเหลือแล้วอำนาจของเจ้าต้นไม้นั่นน่ากลัวเกินไป แต่ฉินเฟิงกลับส่ายหัวและเปิดอุปกรณ์สื่อสาร เมื่อไหร่เมืองลอยฟ้าจะมาถึง อีกครึ่งชั่วโมงครับ ประธาน ดี ถ้าแค่ครึ่งชั่วโมง ฉินเฟิงยังพอรอได้ อย่างไรก็ตามแผนที่วางไว้กลับเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนดูนั่นต้นไม้กำลังเคลื่อนที่ มันมีชีวิตงั้นหรือ ฟูเหวินจูและคนอื่นๆหัวใจเต้นตึกตักครึกโครม บ้าจริง สีหน้าของฉินเฟิงเปลี่ยนเป็นน่าเกลียด เพราะเลเวล B ที่ละโมบโลภมาก พวกนั้นกลับตัดสินใจหลบหนีไปยังทิศทางของเมืองลาวาเดือด หากพวกเขายังมุ่งหน้าต่อไปไม่เกิน 5 นาที ทั้งคนทั้งต้นไม้คงบุกไปถึงเมือง เพราะท้ายที่สุดแล้วระยะห่างระหว่างทั้งสองมันใกล้เกินไป ยังไม่กล่าวถึงเรื่องที่ว่าต้นไม้เพลิงแม้มีขนาดใหญ่โต แต่เคลื่อนที่ครั้งหนึ่งกินระยะทางนับหลายร้อยเมตร ดังนั้นยังคงว่องไว ถ้าพวกคุณยังไม่อยากตายก็ขอให้วิ่งอ้อมไปทางอื่นซะ ฉินเฟิงคำรามด้วยความโกรธ แต่ต้นไม้เพลิงมีขนาดใหญ่เกินไป ช่วงเวลานี้ต่อให้พวกเขาหันหัววิ่งไปทางอื่น ก็ไม่สามารถหลบหนีมันได้อยู่ดี ดังนั้นหลายคนไม่คิดฟังคำขู่ของฉินเฟิง ไปหลีลงมือเลย ฉินเฟิงตะโกน ไปหลีหายวับไปจากที่เดิมหยางเป่ยและคนอื่นๆ หัวใจกระตุกวูบ พวกเขาแค่มองก็รู้ว่าวันนี้ฉินเฟิงโกรธมาก ผู้การฉินใจเย็นใจเย็นก่อนอย่าฆ่าพวกเดียวกันเลย ฉินเฟิงเอ่ยเสียงเย็น ผมจะช่วยพวกเขาหนีต่างหากไม่ได้คิดฆ่าพวกเขา จะกลัวก็แต่ว่าคนพวกนี้จะคิดว่าฉินเฟิงมีเจตนาอื่นแอบแฝงเนี่ยสิ เพราะหากวิ่งไปทางเมืองลาวาเดือด ถึงเวลานั้นเมืองลาวาเดือดคงช่วยยิงสกัดกั้นต้นไม้เพลิง และซื้อเวลาให้พวกเลเวลบีหนีไปได้ แต่ในเวลานั้นเองรูนมิติของไปหลีพรั่งพรูออกมา เหล่าเลเวลบีที่อยู่เบื้องล่างหายวับไปกับตา ปรากฏกายขึ้นอีกทีอยู่ห่างจากจุดเดิม 5,000 เมตร และทิศทางเบื้องหน้าพวกเขา ไม่ใช่ทิศทางของเมืองลาวาเดือด อย่างไรก็ตามระยะแค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะทิ้งห่างจากต้นไม้เพลิง พวกเขาไม่อยากเสียเวลาคิดอีกทั้งไม่มีความตั้งใจจะหันหลังกลับได้แต่สับฝีเท้ามุ่งหน้าต่อไป ฝั่งต้นไม้เพลิงชะงักงันชั่วคราว คล้ายกำลังเค้นสมองว่าสมควรเลือกไปยังทิศทางไหนดี ช่วงเวลานี้ฉินเฟิงเก็บมีดกษัตริย์ครามและเรียกปืนใหญ่มือออกมาอีกครั้ง พวกคุณล่วงหน้าไปก่อนเถอะผมจะไปถ่วงเวลาต้นไม้เพลิง อย่านะฉินเฟิงแบบนั้นมันอันตรายเกินไป สีหน้าของทั้งสามแปรเปลี่ยนกลับกลาย จริงอยู่ว่าฉินเฟิงเป็นอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่ต้นไม้เพลิงต้นนี้ยังไม่อาจตรวจสอบระดับของมัน ดังนั้นหากคิดปะทะตรงๆถือว่าเสี่ยงเกินไป พวกเขาไม่กล้าจินตนาการเลยจริงๆ เพราะถ้าหาฉินเฟิงพลาดขึ้นมามันคงน่าเสียดาย เนื่องจากฉินเฟิงน่ะแตกต่างจากคนอื่นๆในมุมมองของพวกเขา ฉินเฟิงย่อมสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้ใช้พลังเลเวล A ได้ 100% ทั้งยังอาจยกระดับไปถึงเลเวล S ในตำนานที่พวกตนใฝ่ฝันเลยก็ยังได้ ทว่าไม่รีรอให้ทุกคนเสียเวลาคิดหรือย้ำเตือนมากไปกว่านี้ หลังบรรจุปืนใหญ่มือเสร็จสรรพ ฉินเฟิงก็ทำการควบรวมพลังงานและยิงมันออกไปทันที วูส กระสุนปืนใหญ่ส่งเสียงหอนคำราม ลอยไปได้ไกลกว่า1,000 เมตรทิ้งเส้นสายสีขาวไว้เบื้องหลัง มองไกลๆดั่งริบบิ้นพริ้วไหวในอากาศ ร่วงตกลงไประเบิดตรงรากของต้นไม้เพลิง ต้นไม้เพลิงสั่นสะท้าน ทันทีรากนับไม่ถ้วนถูกปกคลุมไปด้วยน้ำค้างแข็ง แต่สักพักก็ระเหยจางหายไปนี่เป็นสถานการณ์น้ำและไฟถูกยับยั้ง เกิดการต่อต้านกันและกัน พลังสมาธิของต้นไม้เพลิงตรึงลงบนร่างของฉินเฟิงทันที หวืออต้นไม้เพลิงขยับไหวจากนั้นเร่งตรงมายังทิศทางของฉินเฟิง รากไม้ที่ขยับเคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่าง มองไปคล้ายกับอสุรกายนับพัน กระทั่งฟูเหวินจูและเลเวลบีคนอื่นๆ ยามเฝ้ามองยังบังเกิดความรู้สึกหนังศีรษะด้านชา ฉินเฟิงหันหัวไปอีกทางยิงกระสุนน้ำแข็งอีกลูก แม้ไม่สามารถทำร้ายต้นไม้เพลิง แต่สามารถดึงดูดความสนใจของมันได้ ฝูงชนได้แต่จ้องมองฉินเฟิงที่กำลังล่อลวงต้นไม้เพลิงให้ไกลออกไป โดรนสังเกตการไม่สามารถไล่ตามความเร็วนี้ได้ทัน บนตึกสำนักงานผู้ใช้พลังทุกคนกลายเป็นเงียบงัน ถือเป็นวาสนาของพวกเราที่มีเจ้าเมืองและผู้การรัฐสุดประเสริฐ ผู้ใช้พลังเลเวล E เอ่ยปากออกมา ก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้นำของหนึ่งในชุมชนเล็กๆ แต่ปัจจุบันถูกรวบเข้ามารวมกับเมืองลาวาเดือดแล้ว เมื่อเห็นฉากนี้ดวงตาของเจ้าตัวแดงก่ำด้วยความสำนึกบุญคุณ